หรือไม่ดีหรือได้หรือไม่ได้ แต่มันได้แน่นอน เพราะมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาครับ บางคนบอกว่าฉันใช้กฎแรงดึงดูด ฉันพยายามแล้วพยายามอีกนะ แต่มันไม่ได้ตามที่ต้องการ จริงๆแล้วผมจะบอกว่ามันได้ครับ เพียงแค่คุณเข้าใจผิดคิดว่าคุณไม่เคยได้มันนะ หมายความว่าอะไร กฎแรงดึงดูดจริงๆมันไม่ใช่กฎของแรงดึงดูด มันไม่ใช่ความลับอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ มันคือความเป็นธรรมชาติ มันคือความเป็นปกติ เช่นนะคำนี้เนี่ยผมเคยไม่เชื่อมาก่อนก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใครเคยเชื่อแล้วไม่เชื่อบ้าง โอ้โอ้โดนกล้องนะ ขอขยับกล้องก่อนนะ
กำลังหาดีลเที่ยว ข้อเสนอพิเศษประหยัดเฉลี่ย 6% ต่อการจองเที่ยวบินโรงแรม แอป trip.com. มีดีลว้าว
จัดมุมใหม่ต้องขออภัยนะครับ อาจจะผิดพลาดบ้างนะ มุมมันตรงยัง โอเค ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะ ผมเคยเป็นคนหนึ่งครับที่หมดศรัทธานะ เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยทำดีนะ หรือคิดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วมันจะได้ดี จริงๆไม่ใช่ครับ จริงๆมันคือถูกต้องกับที่ตัวเองต้องการหรือไม่ บางคนเนี่ยเขาต้องการเนี่ยเงินนะ แต่เขาทำไม่ดีเลย ทำชั่วมากเลยนะ เราก็อาจจะคิดว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยนะ ทำไมมันทำชั่วแต่มันได้ดี จริงๆไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับดีกับชั่ว แต่เขาตั้งใจทำเงิน เขาตั้งใจทำเงิน เขาก็จะได้เงิน เขาตั้งใจอยากจะได้เงิน เขาจะอยากที่จะได้เงินแต่ไอ้ด้วยการเป็นคนดีของเราเนี่ยนะ ที่เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนดีนะ แต่จริงๆไม่ใช่นะ ด้วยการเป็นคนดีของเราเนี่ย เราจะบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนดี เข้าวัดเข้าวา นะ เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ทำตามคันลองคลองธรรม อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่มีเงิน ก็คุณไม่ได้โฟกัสการทำเงิน คุณโฟกัสว่าทำยังไงทำอย่างไรแล้วกันนะ อย่างไร มันไม่ใช่ว่าทำอย่างไรแล้วจะได้ดีด้วยนะ ทำอย่างไรให้คนชมว่าเราเป็นคนดี นี่มันเจ็บปวดตรงนี้นะ ให้คนชมว่า เป็นคนดีโอ้โหเจ็บปวดมากนะ เพราะเราไม่เคย เป็นคนดีจริงๆแต่เราจะทำอย่างไรให้คนชมว่าเราเป็นคนดีและเมื่อเราเนี่ยนะ ทำอะไรก็ตามอยากให้คนชมว่าเราเป็นคนดี เราได้สูญเสีย การเป็นตัวเอง และแน่นอนเราไม่ได้โฟกัสเรื่องการทำเงิน อีกแล้วครับ เราไปโฟกัสอย่างอื่น ยกตัวอย่างครับเนี่ยบนโลกใบนี้เนี่ยเราถูกปลูกฝังมาให้สนใจเรื่องของคนอื่นวันนี้คุณยังสนใจในเรื่องของดาราอยู่หรือเปล่าดารานักร้องนักแสดงดราม่าอะไรบางทีไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ดาราด้วยนะสมัยนี้น่ะ เอาแค่คนทะเลาะกันมาออกก็มีนะไม่ใช่ดาราไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ใช่คนน่าสนใจไม่ใช่คนทำประโยชน์อะไรในชีวิตในโลกใบนี้เลยแค่คนทะเลาะกันสองคนเนี่ยเราก็สนใจละ เพราะโลกใบนี้จะให้เราสนใจทุกอย่างยกเว้นตัวเองเข้าใจกฎตรงนี้และมันมีกฎอีกข้อนึงครับที่คุณต้องรู้ คือเวลาครับ ถ้าคุณสูญเสียเรื่องเวลานี้ไป ไม่ใช่ว่าอ๋อครูเตจะหมายถึงว่าต้องทำใช่หรือไม่ ฟังเรื่องนี้ให้ดีๆครับมีเรื่องเล่าเป็นงานมีแค่เรื่องเล่ามีเรื่องเล่าและเป็นงานวิจัยของต่างประเทศครับ หลายปีมากแล้ว เขาได้ทำวิจัยครับโดยการเอาเด็กเนี่ยประมาณ4ขวบ5ขวบแล้วกันตีไปไม่เกิน7ขวบนะเด็กนะ กลุ่มหนึ่ง ไม่เกิน7ขวบ <coughs> ขออนุญาตทานน้ำนิดนึงนะ เด็กกลุ่มหนึ่งไม่เกิน7ขวบครับเขาทำผลวิจัยมา เขาเอาขนมนะครับแคนดี้ หรือว่าเป็นขนมผมเรียกขนมลูกอมแล้วกัน <coughs> ลูกอม บอกกับเด็กกลุ่มหนึ่งว่านี่นะฉันจะให้ลูกอมเธอนะ และลูกอมนี้ถ้าฉันเอาให้เนี่ยเธอสามารถ กินได้ทันที แต่ถ้าเธอรออีกสักพักหนึ่งซึ่งไม่บอกว่ารอสักพักเนี่ยพักใหญ่พักเล็กพักน้อยพักกลางวันพักกลางคืนไม่ได้บอกเลย แต่บอกว่าเนี่ยลูกอมเม็ดเนี้ยฉันให้กินได้เลยแต่ถ้าเธอ รออีกสักพักหนึ่ง เธอจะได้ลูกอมจากเม็ดเดียวเป็น2เม็ด ผลวิจัยบอกว่าเด็กกลุ่มหนึ่งที่อายุไม่ถึง7ขวบ นะ 99% เลือกที่จะอะไร ไม่รอครับ กินทันที มีเพียง 1% เท่านั้นครับที่รอแล้วได้ลูกอม2เม็ด มันหมายความว่าอะไร คนส่วนใหญ่ 99% ไม่รอครับ ไม่รอไม่เท่าไหร่ นะ มันมีผลร้ายกว่านั้นก็คือ ไม่รอเอาข้อหนึ่งนะไม่รอเนี่ยเอาแยกไว้ก่อนนะไม่รอคน 99% ไม่รอ และจริงๆแล้วไม่ใช่เขาไม่รอนะเขาต้องการ ได้ ความพึงพอใจ เดี๋ยวนี้เท่านั้น ต้องการ ได้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะเท่านั้นด้วยนะ โดยที่เขาไม่สามารถหรือไม่รับรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเขาไม่เลือกที่จะไม่รับรู้เลย ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่เขาต้องการความพึงพอใจหรือต้องการได้เดี๋ยวนี้เท่านั้นนี่คือ 99% ของ มนุษย์และของเด็กทั่วไป คุณอาจจะฟังเรื่องนี้แล้วคุณจะบอกผมว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามันเกี่ยว ในระดับโตขึ้น หมายความว่าอะไร หลังจากที่เขาทำวิจัยเสร็จครับมีเด็ก 1% นะครับที่รอแล้วได้ขนม หรือลูกอมเนี่ย2เม็ด เขาได้ติดตามผลครับไปจนเด็กกลุ่ม 99% และเด็ก 1% จนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ปรากฏว่า เด็ก 99% นะครับคือคนทั่วไปหรือปกติชนทั่วไปเนี่ยมีทุกอย่างเนี่ยไปในทางที่ปกติหรือแย่ลง ก็คือเป็นลูกน้องเขาหรือตกงานหรือชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพเป็นในแนวที่ดิ่งลง แต่ 1% ครับที่รอได้เพื่อที่จะหวังลูกอม2เม็ดเล็กๆแค่นี้ ผลพวงจากเล็กๆแค่นี้นะพอโตขึ้นครับ การเงินการงานสุขภาพความรัก ดีขึ้น แบบ ไม่เห็นฝุ่นของคนทั่วไป มันบ่งบอกอะไรรู้ไหม มันบ่งบอกว่าคนโดยปกติแล้วรอไม่ได้รวมถึงเรา คุณอยากเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเพราะอะไรเพราะคุณอยากได้ทางลัดอยากได้รวยไว ถ้าเลือกได้เนี่ยนะ อยากซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกเลย นี่คือปกติชนนะ และน่าตกใจครับเราถูกปลูกฝัง แม้กระทั่งตัวผมเองหรือทุกๆคนลองสำรวจตัวเองตอนนี้ ว่าเป็นแบบนี้หรือไม่นั่นก็คือ มันไม่ใช่ว่าเรารอได้หรือไม่ได้ถ้ามีคนมาบอกเหตุผลเราแบบนี้ว่า สมมติคุณชื่อ A ถ้าวันนี้นะ เธอไม่เสียใจไม่กลัวเรื่องหนี้ ไม่กลัวอะไรเลยเธอใช้ชีวิตแบบสนุกสนานเฮฮาไปได้ผ่านวันนี้ไป อีก20วัน นะถ้ามีคนบอกคุณแบบนี้ เธอจะได้เงิน20ล้าน คุณจะสามารถรอได้ถูกต้องไหม แต่มันไม่มีใครบอกคุณครับและ ซ้ำร้ายกว่านั้นคือทุกคนจะเลี้ยงคุณให้เชื่อง คำว่าทุกคนในที่นี้ผมหมายถึงสังคมประเทศเราหรือแมทริกนี้ครับ จะเลี้ยงเราให้เชื่องด้วยการ ให้เรา รอไม่เป็น ให้การตัดสินใจของเราทุกๆอย่างมันต้องเดี๋ยวนี้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างของเราเนี่ย มันดู มองไม่เห็นอนาคต จะเอาความพึงพอใจแค่ตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น นะ <coughs> เราเนี่ย ถูกปลูกฝังว่ามีเงินเดือน นะ เงินเดือน นะ ทุกๆเดือนเนี่ย มันแน่นอนใช่ไหม เรารู้สึกปลอดภัยและเราอยากได้มันทันที แต่ถ้าไม่มีเงินเดือนเกิดขึ้นเลย มันเคว้งคว้างมากเลย แต่มันได้เงินมากเป็นก้อนตั้งจนคุณใช้ไม่หมด แต่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นจุดนี้ครับ คนส่วนใหญ่มองเห็นจุดนี้ว่ารับเงินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน นะเขาเลยไม่ทุ่มเทที่จะทำวันนี้ นะ ที่มองไม่เห็นเงินเลย ไม่ทุ่มเทที่จะ ทำอะไรสักอย่าง นะ แต่เขาจะทุ่มเททุกอย่างครับเพื่อสมัครงานเพื่อที่จะทำอะไรแล้วได้ตังค์บอกฉันสิทำอะไรแล้วได้ตังค์ นะ นั่นเป็นเพราะ เราต้องการความพึงพอใจหรือ การถูกยอมรับก็ตามหรือต้องการได้เงินสิ่งของทุกอย่างเดี๋ยวนี้ก่อนเพื่อบำเรอตัวเองนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเป็นหนี้บัตรเครดิตเพราะอะไร คุณเอาไปรูดซื้อทีวีนะคุณมีความสุขได้ทีวีมาแต่คุณกำลังอะไรครับ เอาเงินอนาคตมาใช้ เห็นไหมเราจะได้ความสุขทันทีครับเราอยากได้มันทันที และนี่คือผลวิจัยของคนทั่วไปส่วนใหญ่และ เมืองนอกเขาทำวิจัยมาแล้วนะครับว่าคนที่ไม่รอ นะ การงานการเงินความรักและสุขภาพดิ่งลง นั่นเท่ากับว่าถ้าเรารู้จัก รอ ซึ่งการรอเนี่ย ในโลกสามมิตินี้ในโลกแมทริกนี้เนี่ยมันไม่มีใครบอกคุณนะว่าคุณรอแล้วจะได้อะไร นะไม่มีใคร confirm คุณนะ แต่ตัวคุณนั่นแหละ ต้องฝ่าฟันเองครับ มันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ครับว่า เมื่อคุณเรียนรู้กฎแรงดึงดูด คุณจะคิดว่ามันจะได้เร็ว ได้เร็ว ผมไม่ได้บอกว่ามันได้เร็วแต่ผมจะบอกว่าได้แน่ ได้แน่ๆแต่คำว่าเร็วหรือช้ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ10 ปี 20 ปีนะ มันขึ้นอยู่กับการทำ นะ และการทำมันต้องอยู่ใน ใช้เวลาครับนี่คือ เวลา แต่คนส่วนใหญ่ครับว่า คิดว่าเรียนรู้กฎแรงดึงดูดอยู่ในคลื่นบวกมองโลกในแง่ดีไม่มองโลกในแง่ลบหรืออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายครับ เขาไม่ได้ทำครับ เขาได้แต่บวกแต่ลบนั่งสมาธินั่งนู่นนั่งนี่ นะ มันเลยทำให้เขาลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเวลา ว่าจริงๆแล้วกฎแรงดูดทำงานทุกช่วงเวลา แต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณมัวแต่ นั่งสมาธิโดยที่ไม่ลงมือทำมันเลยขาดการกระทำ และถ้าผมพูดแบบลัดๆให้ ใครอยากรู้เรื่องนั่งสมาธิโดยใช้กฎแรงดึงดูดบ้าง ผมจะพูดเรื่องนั่งสมาธิให้